สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกคนนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆของฤดูหนาวนะครับผม ยินดีนะครับผม จุฬาส่วนลบ ลืมหางนะครับ นี่ก็จุฬานะครับ มีสองห้อง ครับ เสียกสันนะครับวันนี้ กำลังเอาขึ้นนะครับเด็กๆอยู่ฟังแล้วนะครับกำลังเล่นกันนะครับ เห็นไหมเนาะครับผม ไหลสั้นๆนะครับไหลบ่ยาวนะครับสุกกันไปสุกกันมาอย่างนี้นะครับ เบาๆนะครับ ทดสอบวาล์วนะครับผม ทางหลังก็บ่ต้องซื้อนะครับทางบ้านผมนะครับ ปลานะครับขาดเลือดลงนี่คือจบนะครับ จะถามหรอครับผม มาทานครับผม ปล่อยได้นิดเดียวนะครับเสือก <laughs> หอนนี้คือจบอะครับไหลเสือกนะครับดากไก่นี่เข้าไปนี่บ่อยากสืบครับผม ขาดขาหรือของกันไปนี่จบหมดครับ ครับตัวเห็ดใหม่นะครับ ขืนนะครับ มาทานครับผม บินเกี่ยวกันลบไปลบมานี่แหละครับ ของเสียบเหียนครับตัวนี้ เสียงแยกเตอร์ขึ้นดีของเพิ่นนะครับ นี่ของเพิ่นนะครับตัดเสียบเหียนนะครับตัวนี้ ตัวนี้เอาขึ้นแต่เมื่อคืนนะครับช่วงนี้เอาขึ้นวันเสาร์นะครับ สดแยงให้เราครับผมถือหางนะครับขนาด2 เมตร 50นะครับเห็นว่าหน่อยๆใหญ่นะครับนะ จุ่มเบาหน่อยๆมีแต่ดวงใหญ่ๆนะครับ <laughs> ตัวใหญ่กว่าดวงหน่อย เสียกตากกันลบไปลบมาอยู่นะครับผูกรักเดียวกันครับผมผูกที่ต้นนี้นะครับรักเดียวกัน3ตัวนะครับ มาลองเด่นลมนะครับไหลสันๆนะครับ ว่าสิลอยได้บ่นะครับ ลมแห้งลมคอยสิอยู่บ่นะครับบ่ได้ไล่เงานะครับผม จะได้นอทางผลลมดีคือทางผีบ่นอครับทางนี้ลมดีครับผม หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมไปครับผมบินคือเก่าครับผม เบิ่งลีลาเพิ่นนะครับฟังเสียงสนุกนะครับจักได้ยินบ่ได้ยินนะครับ ของเสือก ของเสือกแล้วบังนี่ เสือกของกันพับลง ทีขึ้นไหมนะครับ สายเบาครับผมแต่ว่าดันแข็ง แข็งๆนะครับ เล้าหน่อยๆนะครับใหม่มันแข็งนะครับ โอ้เสียบเหียนหนึ่งกิบ มาทานกันต่อครับผม คลิปนี้ก็ฝาก เพื่อเบิ่งซ้ำไปแล้วครับ ผมมียังไงนะครับ สืบสานไว้นะครับเดี๋ยวมันจะสาบสูญนะครับต้องสืบสานไว้ครับผม มักอะไรถือใจกะกดแชร์นำไปเด้อครับผมพี่น้องชาวบ้านเรานะครับ มือใหม่กำลังหัดนะครับ หัดไปเรื่อยๆครับผม มาทานกันต่อครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ